ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ หลวงปู่เฮียงวัดป่าอรัญญิกาวาส หลวงปู่เฮียงมีนามเดิมว่า กิมเฮียง นางไพบูลย์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา ห้าโมงสี่สิบห้า ตรงกับวันพฤหัสบดี เดือนยี่ แรมสองค่ำปีจอ ในสมัยรัชกาลที่ห้า ณ ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี การศึกษาเบื้องต้น เมื่อเจริญวัยอายุได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ โยมมารดาได้พาไปฝากเรียนหนังสือกับพระวินัยธร เจ้าอาวาสวัดหนองไม้แดง ต่อมาเมื่อพระวินัยธรได้มรณภาพลง จึงเลิกเรียนและกลับไปอยู่บ้านช่วยเหลือโยมบิดา โยมมารดาประกอบอาชีพตามวิสัยที่พึ่งกระทำได้ ครั้นอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ซึ่งเป็นช่วงเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ท่านจึงได้ไปสมัครเป็นตำรวจภูธร และมาปลดประจำการ โดยเป็นเพียงกองหนุนชั้นที่หนึ่ง ขณะอายุได้ ยี่สิบสอง ปี การอุปสมบท ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เมื่ออายุได้ ยี่สิบสาม ปี ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุตามประเพณี ภายหลังอุปสมบทแล้ว ท่านได้มาพำนักจำพรรษาที่วัดอรัญญิกาวาส หลวงปู่เฮียงได้พัฒนาทางด้านการศึกษาและถาวรวัตถุเสนาสนะให้เจริญรุ่งเรือง นับได้ว่าวัดป่าหรือวัดอรัญญิกาวาสแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองด้วยอำนาจบารมีแห่งวัตถุมงคล พระเครื่องต่างๆที่ท่านสร้างสรรค์ทุกรุ่นเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณเมตตามหานิยม เป็นที่ปรารถนาของเซียนพระเครื่องที่ต่างแสวงหาไว้ในครอบครอง ด้วยอำนาจความเข้มขลังที่เป็นอมตะแห่งผงเก่าของยอดพระเกจิอาจารย์ชาวบางปลาสร้อยในอดีต อาทิหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน หลวงพ่อเจียมวัดกำแพง มีส่วนเสริมให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเฮียง ทุกรุ่นทุกพิมพ์ถูกเช่าบูชาไปจากตลาดพระเครื่องอย่างรวดเร็ว หลวงปู่เฮียง ได้มรณภาพลงอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบ ณ โรงพยาบาลสมเด็จ ศรีราชา จังหวัดชลบุรี สิริอายุรวม เจ็ดสิบ ปี พรรษา สี่สิบเจ็ด พรรษา และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง แม้ละสังขารจากไปนานรวม สี่สิบ ปี แต่เกียรติคุณของหลวงปู่ยังเลื่องลือเป็นที่จดจำของบรรดาลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปอย่างไม่เสื่อมคลายเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มารับชมกันในวันนี้ขอบคุณมากครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้นโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ